ดีป้าลุงวะเนี่ยไอ้ มากินน้ำ มากินน้ำคนย่างบ่เป็น คนย่างบ่เป็น กับรถมอเตอร์ไซค์ห้างเฮาคันหนึ่งหน่อย สบายดีป้าลุงวะนี่ ไอ้กันเยอะเลยได้เหรอนี่ ไอ้กันที่เป็นบ้าวเลยได้ยังย่างบ่เป็นอยู่วะนี่ โหนยกเตาน้ำโหน <laughs> ตู้จ้าเห็นไหมตู้จ้าฮะ
มันเจ็ดโมงเลยหันสามโมงบอกกูเลยเด้อ
ตู้จ้า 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 ไพ่บ่ถือเกิบไม่ไพ่บ่ถือเกิบ ไอ้บ่บ่ถือเกิบ นี่
ดู
ห่านน้อยของเฮาพี่น้อง
สามโมงกูสั่ง
ขายแตงโม
เลยลงถึงอ่ะ
แคมทาง ตอนแรกขาย จี เอ็น ปิ้งฮอนดอก มีไข่มีหมี่สองแก๊สพี่น้อย มียาสระหัวมีดาวนี่ แล้วก็มีหมักเพชรมีหนังมีขนม แนวละเล็กแนวละน้อย กับลูกชาย อยู่เฮือน อยู่เฮือนหรือว่าอยู่กระท่อมน้อยอาหารน้อย เทาลียิ้มมักเบ้งบัว ยิ้มมักเบ้ง อย่าไปเด้อลูกเด้ออย่าไปเด้อ มันแดดนะพี่น้องข้าง อย่าไปอย่าไป โอ้โอ้ได้โอ้โอ้โอ้ แคมทางเลย บ่มีเงินลงทุนหลายพี่น้องเอ้ยช่ำนี้กะ พอได้ขาย มื้อละสี่ห้าพันก็เอา หาบ่มีรายได้นะพี่น้อง ดีกว่าย่าง ดีกว่านั่งละล่านั่งเอาลูกอยู่ บ่มีเงิน จะกีบจักบาท ลีหลายๆบาทนะมาแม่มาแม่ โอ้รถเขาแก่มันไปขาย มาแม่อ้ายมาแม่ ไปเลยแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ในเจนั่นละเบิ่ง ไปไปเมื่อไปเอ๊ะเอ๊ะ ย่างบ่เป็นนี่โอ้ยไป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 หาเก็บของลิ้นแล้วไปย่าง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 ปะแม่ลิ้นฮะลูกก็ย่างบ่ได้เลยปะมือแม่ย่างไปเลยย่างไปเลยย่างไปเลยจะจะโอ้ยก๊อปมาก๊อปขี่รถวุ่นๆมาจะเอ๊ะก๊อปบ่นี่จะเอ๊ะโอ้เขามาแล้วขี่รถมาแล้วเขามาแต่หน้า
เราตาห้อยคุณภาษา
นี่ขายเห็ดขายลิ้นไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ขนมของเฮาอันนี้นมห้อยต้องแรงต้องแรงขนมอมพร้อมเด้อพี่น้องนะขายขนมก็มีแต่ลูกกินอันนี้หนังเด้อพี่น้องเด้อนี่มันยังมืดๆเนาะมันสะท้อนแสงนะหมักเพชรแห้งอันนี้หมักโม่มีไวๆนี่มีไวๆสองแก้นเด้ลิ้นอยู่นี่เลย
ลิ้นตาเป็น
ขนมโอ้หมูเพิ่นมาลิ้นน้ำ
ป้ามาแล้วบ่
สามโมงแล้วสามโมงปลายแล้ว
ซื้อขนม
ซื้อขนมมากระโปงบ่อ๋อลูกค้า
เอามาให้ให้ใส่น้ำลิ้น
ซื้อขนมน้ำอายบ่
ไป
ก๊อปมาซื้อขนมพี่น้องเอาตัวเด้ยเอาตัวเด้ยตัวนี้บ่โอ้ยได้ขนมอันนี้
เอ๊ะเอ๊ะบอกเขาเอ๊ะอีก
ให้ก๊อปซื้อขนมพี่น้องโอ้เขาเฮ็ดเป็นมัดได้บ่อะสองพันสองพันกีบบ่ได้หลายเนาะสองสามบาทนี่แหละ
เอ๊ะ
บ่ได้แพง
เอ๊ะเอ๊ะบอกเขาเอ๊ะ
เอ๊ะบายเอาซื้อเขามาซื้อแล้วก็อยากกินน้ำแหล้วคนย่างบ่เป็นนี่เมื่อแล้วบ่นี่คือบ่เล่นไอ้กันก่อนเตาปิ้งเฮามื้อแลงเฮาก็ปิ้งแล้วนี่ปิ้งฮอทดอก
มาเมื่ออืม
มาแล้วไปลูกค้า
สวนดอกไม้ไม่เท่าเด้อพี่น้องสวนแม่น้องต้อยเด้อจ้าปลูกดอกดาวเรือง พระอีตู
ไม่รู้เป็นลูกค้า โอ้ห้านกินน้ำ เนื้อ
แคมทางเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า ไปลงคลิปเป็นเดือนแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็สบายดี สบายดีปะลุงสบายดีแน่ ได้
สบายดีป้าลุง
ไอ้กันเน่ไอ้การเล่นกับน้อง ไอ้สบายดีนะไอ้ เอ้น้องมาอยู่นำ แม่เพิ่นไปการเอา เอามาให้พี่น้องให้เอาให้ ไปการประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงแล้วก็ตอนแรง แล้วก็มาแวะเอา ตอน ตอนเช้าก็ประมาณแปดโมงแปดโมงเช้าแล้วก็เอามาเว้นอยู่ เอามาพากเว้น ตอน สวยตอนสิบเอ็ดโมงก็มาแวะเอาเด้อพี่น้อง มีอู่เพิ่นนี่ อยู่กระต๊อบน้อยเฮาเด้อพี่น้อง ขายมักโม่เด้อพี่น้องนี่ มักโม่ ขนมตรองแตง ผักแตงกะหล่ำปี ตัวเบ้าเด้อพี่น้องอันนี้ โอ้ ซื้อน้ำเขาเด้อพี่น้องตัวเบ้านะ ซื้อเว้นขายถ้าบ่ได้ขายก็สิเว้นกิน ไข่เฮาก็หมดแน่กินแน่ขายแน่ ยาสูบอันนี้ หมากโมเด้อพี่น้อง แคมทางเลย บายดีเถื่อพี่น้อง
ซื้อได้แล้วกูน้องหนี
คนน้อย ตายไปไปโรงเรียนพี่น้อง
กูน้องหนี กูน้องหนี
เครื่องลิ้น
ไอ้กูน้องหนี
ของน้องเอามาให้ลิ้นน้ำลิ้นน้ำเดียว
ไอ้กูน้องหนี ไอ้กูน้องหนี
ใช่ นี่กำลังเฮียนนั่งเฮียนกำลังคาน โดย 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 นี่นี่คนรอนี่คนรอนี่ คนรอคนมาย่างนะพี่น้องเอ้ย ปีปีสามเดือนแล้วยังบ่ย่างเลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า บ๊ายบายเลยลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายได้ไหม ไม่ต้องอาปากนะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายตบมือลายกันตบมือลายกันเอ๊ะเอ๊ะไปกินได้นี่ ตู้จ่ากันตู้จ่ากัน โอมเด้อ บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า